เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ นี่คือลักษณะของดอกทุเรียนที่เป็นดอกแฝดนะครับ การที่ทุเรียนมีดอกเป็นดอกแฝดอย่างนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ เราได้ทำการทดลองปล่อยให้เขาพัฒนาไปตาม ลำดับของเขา ปรากฏว่าพอถึงระยะที่เขาดอกบาน แล้วก็เป็นหางแย้เป็นลูกออกมาแล้ว เราก็ปล่อยของเขาไว้ต่อไป ทีนี้พออายุของเขาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ดอกลูกของเขาโตประมาณเกือบจะเท่าไข่ไก่แล้วปรากฏว่าในที่สุด ลูกเหล่านั้นเขาก็ค่อยร่วงไปนะครับ ในที่สุดเขาก็ไม่แขวนอยู่บนกิ่งบนต้นนะครับ อันนั้นคือประสบการณ์ที่เราทำการทดลองมาแล้ว มาปีนี้เราก็เลยทำการตัดสินใจเด็ดออกไปเลยนะครับ ในช่วงที่เขากำลังเป็นดอกอยู่ขณะนี้ เพราะว่าเราเห็นบั้นปลายของเขาแล้วนะครับ ว่าไม่สามารถที่จะประคองอยู่ได้เหมือนดอกเดียวๆนะครับ เราเอาออกตอนนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการประหยัดพลังงานไปในตัวนะครับ เขาจะได้เอาพลังงานที่เคยเลี้ยง ดอกแฝดเหล่านี้ไปเลี้ยงลูกเดี่ยว ดอกเดี่ยวให้เขาเจริญเติบโตต่อไปนั่นเองนะครับ